ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC อีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกนะคะ บริเวณค่ะ พี่น้องนะคะกัดตามมาเมื่อนั้นไม่ได้ไปนะคะพี่น้องเมื่อนี้ก็เลย มาถามครู่บาเบิงว่าเป็นจังไดน้อขึ้นเขาไปเอาเลข
โอ้ เจตังไปนี่ย่านหลาดไปเนาะ
โอ้เก็บตังค์ไปบ่ไหวหรอกครับ
ไปเอาได้นะ
ไปได้อยู่หันสิบน เพราะว่ามันไกลระยะทางมันไกล
โอ้ลำบาก
กิโลกว่าขึ้นเขาไป
เราสองบอกมันคือบ่คือกันแต่บุญธรรม
เอาให้ครูบาแล้วครับย้ำให้เป็นอะไรเพิ่นมาเขาฝันเหรอครูบา
มาบ่ฝันเนี่ยมาวันนั้นรถเสียเนาะโอ้วันนั้นมาสุดทาง
ครับ
พยายามมาสุดทางเลย
รุ่นบ่ครับ <laughs> รุ่นน้ำรถว่ารถเสียพร้อม
อื้อหือครูบาก็บ่ให้เราเมื่อเลยให้เรานอนนี่ย่านเราเมื่อบ่ฮอดเนี่ยข้านหารถไปเอาอีกว่า
ครับ ครับ
ครูบาว่านอนนี่แหละวะมื้ออื่นจึงเมื่อเถิด
เรานอนนี่เลยบ่ค่ะ
นอนเนี่ยแจ้งแล้วก็เมื่อ
โอ้
นอนอยู่ศาลาบ่ครับ
แม่นว่าก็นอนอยู่ศาลาแล้วแม่
ครับ
โอ้ยคันแม่นไปแต่เว้นกูหันก็สิคักอยู่มีมีเวลาหลายเนาะอันนี้ไปค่ำไปเนาะ
บ่ได้เห็นบรรยากาศพร้อมเนาะครับนะมันมืด
แม่นไปค่ำไปมืด
ได้ถึงก็ทุ่มกว่าแล้ว
เป็นจังไดค่ะ ไปฮอดไปถึงแล้วเป็นจังไดได้เลขบ่ค่ะ
โอ้ยข้าวเดียวเนาะแต่มันทำเนาะบ่เหิงเนาะ
ครับ
FC ถ้า
ไปนำก็บ่
ฟังอยู่
บ่สงบสงเงียบเฮ้ย
ค่ะ
ต่างคนต่างตื่นเต้นนะครับ
จะแม่นไง
เพราะว่าผ่านป่าเพิ่นก็
มันเมื่อยเลย เมื่อยแล้วล่ะ
เพิ่นย้านคือกันเดะครับ
ย้านตัวเราย้าน เราย้านเพื่อเราจึงบ่บ่อยู่บ่เซานะเราบ่เคยไปเราก็
ครับ เพราะว่าผู้พาไปเพิ่นเพิ่นแฮ่งย้านเพิ่นบ่กล้าอยู่เลย เพิ่นไปส่ง เพิ่นไปส่งฮอดเพิ่นก็กลับเลย
เขาย้านจักเขาเป็นหยังว่าครูบาคือซื่อๆ
คุณตานะครับ
ค่ะ
เพิ่นรู้จักประวัตินะครับ อยู่หั้นผมคิดว่า
เขาไปกลางเว้นนี่ครูบาแฮ่งคล่องแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้มันไปมืดครูบายังดำไปเลยแล้วไม่ได้นั่นเด้ที่ว่าโอ้ยคันแม่นไปเว้นกว่าหันก็สิคักอยู่เนาะร้อยฝันอยู่ฝันเขาเอาเงินมาให้300ตอนนี้
ฝันตอนกลับมาบ่ครับ
บ่ กลับมาก็บ่ได้ฝันแล้ว ฝันอยู่บ่จื้อ
อ๋อ ฝันอยู่ตรงจุดที่ไปเอาน่ะบ่ครับ
โอ้มาฮอดนี่มาฮอดนี่ตีหนึ่งครึ่งเลยมาฮอดนี่
ครับ
มาฮอดวัดตีหนึ่งครึ่งครูบาก็นอนชั่วโมงกว่าครูบาก็ไปบิณฑบาตเนาะ
ค่ะ
มาฝันวานเมื่อวานนี่บ่ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้สามร้อยไปซื้อน้ำมันร้อยหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อนั้นครูบานอนครูบานอนไปอยากนอน ครูบานอนภาวนาหลับตาไป ที่ครูบาว่าว่ามีผู้ชายมายกมือสิไหม
ครับ
กับแม่ยิงผู้แม่ยิงบ่ยกชายได้บอกให้ยกยกขึ้นจังซี้บัดนี้เขาก็ย่างไปตามครูบาเว้าหั่นล่ะ
ครับ
ลงไปปองนั่นเขาขึ้นมาใหม่เด้ เขาจะมายืนเว้าเลขนะ
ครับ
เขาว่าเลขอันแปดห้าสองแปดห้าสองเขา
เพิ่นมาเว้าพร้อมยกมือพร้อมนี่บ่ครูบา
บ่บ่ได้ยกเด้มาที่เลขเขามายกมือที่เลขเขาบ่ปากเด้
ครับ
มารอบเลขก็เจ้ามายกมือไหม
ครับ
ผู้ชายน่ะมายืนอยู่บางเก้าน่ะเขาบ่ได้เว้าหยังมาตอนรอบเลขเขาก็กลับไป กลับไปบางเสียงควกๆนั่นล่ะขึ้นมาเจนั่นล่ะ
ครับ
ลงไปข้างกดต้นไม้น่ะบัดนี้เขามากลับมารอบสองเด้
ค่ะ
มารอบสองพระเจ้าจะมาเว้าเลขก็บ่ได้ถามเขาเขาเว้าเอง เขาก็ว่าแปดห้าสองแปดห้าสองไหม
แปดห้าสอง
เท่านั้นแล้วเลขอยู่หั่นน่ะ
ครับ
อันเลขสามเก้าอันก็สามเก้าตัวนั้นก็โอ้ว่าแม่นร้อยแล้วล่ะยื่นบัตรนี่ก็ซื้อ
ครูบาให้ไปก่อน
แม่น
ถือว่ายืนแล้วตัวหนึ่งสามเก่า
แม่นบ่แม่นเลขอยู่หั่นเด้สามเก้าเลขอยู่นี่
ครับ เด็กอยู่ภูมิพื้นที่วัดธรรมพี่หลอก
แม่นเขาบอกอยู่นี่อะนะ
ครับ
ผัดรถครูบาคันครูบาไปครูบาก็บ่เคยไปเทื่อเด้รถคันนี้บ่เคยขึ้นจักเทื่อเด้ เขามาหับคันนี้นะ
เก้าสามเก้า
แม่นครูบาบ่ได้เบิ่งป้ายป้ายทะบกทะเบียนหยังนี้
ทะเบียนรถ
ครับ ผมได้สังเกตเอารถสมาดับ
มา พุ่นครูบาไปขึ้นรถอยู่พุ่นเด้ก็เจ้ามานะ
ครับ
ครูบาไปขึ้นครูบาก็ไปเลยบ่ได้เบิ่งอีหยังไปเพราะว่าเสียซ้ำบัดนี้แหม่โอ้
ค่ะ
ออกวิทย์วัดไป
รถดีๆใหม่ ๆ
ไปฮอดนี่เสียซ้ำบัดนี้แหม่
รถดับ
ค่ะก็สวัสดี FC นะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ
แต่ว่า39นี่ยืนหลักอยู่นะบ่ไปไสแล้ว
สามเก้ายืนหลักบ่ค่ะ
แม่นคนซื้อหลายแล้ว
อืม คนซื้อหลายแล้ว
บ่แม่นมันเขาขายบ่บ่นี่ในบ้านนี่คนซื้อหลาย
ครับ
ครูบาก็บอกแต่มื้อครูบามาบิณฑบาตพุ่นล่ะ
สามเก้า
ที่ว่าเลขอยู่พุ่นบัดคือได้มา70ยังว่าไปขออยู่ที่เลข
เขาก็มาตะเคียนให้เจ็ดศูนย์
แม่นมันคือได้บ่คือกันยังว่ามานั่งอยู่
อ่ะครูบาสรุปเนี่ยครูบามั่นใจตัวใดที่สุด ยุทธรรมบ่ครับ
ว่าเพิ่นอยู่ถ้ำนี่ครูบาผัดนอนเนาะเราไปขอต้นไม้เนาะ
ครับ
อยู่นี่ผัดไปเอาเด้นี่ไปขอโดยตรงเลยนี่ตั้งใจไปไหมแต่ฝันอยู่แต่บุญธรรมเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ครูบาฝันขอสิแจ้งเด้นี่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ก็สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องนะคะตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำ
เว้าแบบ อันนั้นเลยเด้เพิ่นให้มาเขามา
ผีหลอกนะคะ
เขาเขามาเว้ามาบอกครูบา852เนาะ
ครับ
852 852เขามายืนเว้าครูบาบ่ได้ถามเลยแต่ว่าเมื่อคืนครูบาฝันจังซี่แต่บุญธรรมฝันว่าเขาเจ้าเอาเลขมาเหน็บนี่นี่นี่เหน็บใส่สังกะสีครูบา
ครับ ของศาลานี่บ่
ตีสองอะ
ครับ
อันความฝันครูบาสิบ่เล่าครูบาสิเล่าข้ามไหม
ค่ะ
เขาสิเล่าข้ามเขาว่านี่เด้อเลขว่าซั่นว่าเน็บไว้สังกะสีเขียนใส่กระดาษมันนี่ล่ะมา เขียนครูบาเลยว่าโอ้เลขมันสิออกกลับแล้วนี่
หมายความว่าจังใดค่ะ
เขาเหน็บไว้นี่เด้อเลขว่าซั่นว่าเหน็บไว้นี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับ
เน็บไว้อยู่ไสค่ะ
นี่สังกะสีนี่สังกะสีแม่นี่ใส่ขาว
อยู่คือบ่
มองครูบา
สังกะสี
อ๋อเน็บอยู่เน็บอยู่ข่าว
นอนเนี่ย
เออเขาเหน็บว่านี่เด้อเลขกระดาษแผ่นชั้นนี้แหละครูบาก็เลยจับว่าเอาลูกมันไปจับมาเบิ่งวันเกิดเด้อว่าซั่นว่าวันเกิด จับมาเบิ่งเลขแปดสองสองแปดชื่อเลย
เอ้ามันก็ตัวเดียวกันนี่จ้ะครูบา
ตัวเดียวกันเลย
แปดสองสองแปด
สรุป
แต่ว่านี่มันเขามาขันมันสิออกห้าแปดสองบ่ครูบาว่ามันสิกลับบ่
ครับ แต่คนมาเขียนให้เมื่อคืนนี่เป็นแปดสองสองแปด
อ๋อ
แม่นเขียนทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
อืม
เขียนทั้งบนทั้งล่างเขียนตัวใดค่ะ
ล่าง แม่น บนก็สองแปดล่างก็สองแปดนี่
บนสองแปดล่างสองแปด
มันก็อันเดียวกันที่ไปขอมาบ่ตามมันทำ
ครับแม่นอันเดียวกันอยู่
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นเพิ่นให้แปดห้าสอง
แม่น
อันนี้เพิ่นว่าสองแปด
ครูบาเลยว่า เอ๊ะบ่แม่นเพิ่นสิเอาหามาไว้ทางหน้าบ่ครูบาเว้าแหม
ครับ
มันเป็นเลขหามบ่นั่งคิดฝันเมื่อคืนนี่ได้เจ๊ตังนี่ฝันแล้วครูบาก็
ค่ะ
นี่ครูบาก็นั่งคิดอยู่นี่ครูบานอนมัน มันลุกมาครูบาก็มานั่งคิดอย่าว่าเด้อออก282หรือว่า
ค่ะ
582ครูบาสองกับห้ามันตัวเดียวกันเนาะแต่บนทาง
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดโอ้จื้อจำคักขนาดเลยเขาเขามาหากคือจังเด็กน้อยนี่เด้แม่ยิงบ่ทันบ่ทันอายุประมาณ10กว่าปีนี่
ค่ะ
เอามาบ่ได้ให้ครูบาเด้อนี่เด้อนี่เลขว่าซั่นไปเหน็บไว้
อ๋อเพิ่นเนียบไว้เพิ่นก็บอก ให้ไปเบิ่ง
แม่นเพิ่นว่านี่เด้อเลขกระดาษแผ่นซำนี้ล่ะ
ครับ
อันนี้ฝัน
นี่เด้อเลขว่าซั่นว่า
ฝันอันขึ้นสุดขึ้นนี่เนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี่
อืมเมื่อคืนนี้วันนี้ครูบาก็ลุกไปจับมาเบิ่งล่างก็28บนก็28เลขนะ
บนสองแปดล่างสองแปดนะคะท่านผู้ชม
แต่เป็นทาง เขียนเพิ่นเขียนเป็นบรรทัดมันจะบ่เขียนห่างกันอยู่จังซี่ล่ะคือเขียนจังซี่จังซี่นะแหม
ครับเขียนเว้นไว้
เออทั้งเขียนตรงกันล่ะเขียนคล้ายๆแบบจังซี่ล่ะทางล่างนี่ก็อัน
ครับ ครับ
28มาเทิงๆนี่ก็28คือกัน
อ๋อ เขียนตัวเดียวกันเลย
เออเซิงกันแบบนี้แหละ
ครับ
ครูบาเบิ่งคักๆโอ้เลข28เพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นมาเหน็บนะว่าวันเกิดเด้อว่าซั่นว่า
ครับ
เว้าตัวนี้แหละวันเกิดเด้อนี่เลขวันเกิดเด้อว่าซั่นว่าเหน็บไว้หากบ่ได้ยื่น
เลขวันเกิดเด้อวะติ
อือหากบ่ได้ยื่นให้ครูบาได้เป็นเหน็บไว้ครูบาก็เลยลุกครูบาเลยว่าเป็นเลขบนเลยว่าต่อ
อืม เป็นเลขเทิงเพราะว่าบ่ได้เอาให้กับมือ
แม่นแม่นเทิงบน
เป็นเนียบไปเทั้งคือคือว่าเป็นเหล็กบน
เออ
มันอยู่สูง
เหน็บไปเทิง
ไปเน็บไว้อยู่เทิง
บ่ครับ
ข่าว
คือ
ย่างมานี่แม่แม่ยิงบ่ทันเฒ่าเด้อายุยังน้อย
ครับ
ค่ะ
ประมาณ10กว่าปี เลขวันเกิดเด้อเลขวันเกิดเด้อว่าซั่นเหน็บไว้
พี่น้อง
ครูบาเลยโอ้ยเลขบนยันเอาหามาอยู่ห้าแปดสองห้า
ห้าแปดสองห้าสองแปด
ยัน ยันมันกลับมาเป็นจังซี่นะยันเอาหา
ก็บ่บ่เป็นหยังหรอกบอกเพิ่นเฮาได้มาแปดห้าสองนะครับเนาะอยู่ถ้ำแคบ
มันก็โตเดียวกันนะ แม่นเขาเว้าจังซี่ล่ะ
เออ แต่เพิ่นมาเขียนให้เป็นสองแปด
แม่น
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
สองแปดกับสองแปดอีก
อืม
ให้เพิ่นจับเป็นวินเราก็ได้ครับแปดห้าสองอาจจะเป็นห้าสองแปดถูกไหมครับ
ครูบาแล้วว่ามันสิเป็นแปดสองแปดบ่หรือห้าสองแปดเนาะว่า
แปดสองแปดห้าสองแปด
เพราะเพราะว่าเลขห้ามันตัวเดียวกันแม่นบ่
ครับ
กับสองอะแหมครูบาก็นั่งคิดอยู่นี่ว่าเด้เลขสิออกสองสองแปดหรือว่าแปดสองแปดสอง
ค่ะ
หรือว่าห้าสองแปดมันตัวเดียวกันไหมห้าไหม
ครับ
อืม
มันตัวเดียวกันครูบาก็เลยว่า เมื่อคืนนี่จื้อได้ค่าขนาดเลยว่าต่อไปเลขวันเกิดเด้อเลขวันเกิดเด้อว่าซั่นย่างมาก็ขึ้นไปเนี่ยไปเลย
เลขวันเกิดเด้อวัติ
อืมบอกว่าเลขวันเกิดเด้อเลขไปเนี่ยปั๊บดอก
ค่ะ
เว้าเท่านี้ล่ะ
ครับ
ครูบาก็ลุก มามาเปิดเบิ่งล่างก็28บนก็ 28แหม
เดี๋ยวนะ
โอ้โหน่าจะเป็นทั้งครึ่งเนาะครูบาเนาะเพิ่นเย็บไว้ทั้งคือ
เอาเหน็บไว้พุ่นหรือมันสิออกทั้งล่างทั้งบนก็บ่จักแล้วล่ะตัวนี้ก็ได้หรือว่า228นี่บ่ครูบาเว้า
ครับ
นี่ก็สรุป
ไหม
ครับ
ตัวเลขนะคะครูบาฝันเนาะพี่น้องเนาะ
ห้ากับสองตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ก็เจ้าเอาเขียนจังซี่ล่ะห้ากับ528 228ไหม
เลขฝัน
สองสองแปด
อืมกับ528เพราะว่าเขาถ้าเขาซื้อ28มันก็ต้องซื้อ
ครับ
คือเลขที่เพิ่นบอกมา852แม่นบ่
ครับ
แต่ว่า
เพิ่น
อัน22นี่แล้วแต่เขาสิซื้อบ่ซื้อดอก มันเป็นเลขกลับอยู่แล้วไหมมันเลขคู่เดียวนึงไหมมีเท่านี้ล่ะแต่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ล่ะครูบาฝันว่า เลขวันเกิดเด้อวันเกิดเด้อว่าซั่นหรือว่าจะเป็น528ก็บ่จักมันสิอวยกลับไหม
ครับ
หาสองแปดแปดสองหาก็ได้นะคะครูบา
แม่น
เพื่อมันอวยกลับ
แม่นแต่เมื่อคืนนี่โอ้ยเห็นคักแท้เนาะ
เห็นคักเลยบ่ค่ะ
ล่างก็28บนก็28เบิ่งแหน่
ครับ
เอ้าครูบาว่ามันสิออกทั้งล่างทั้งบนบ่เลขตัวเดียวนี่
อ่าสรุปก็เป็นเพียงแนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอาเหน็บไว้พุ่นบ่ได้เอาวางต่ำเลยเอาขึ้นมาไปเหน็บพุ่นโลด